สวัสดีครับ ก็ต่อเนื่องเลยนะครับผมทำคลิปกะเป็นสต็อกไว้จะได้วางแผนที่จะทำงานอย่างอื่นก็ที่ผมประชาสัมพันธ์ไว้เนี่ยมีคนติดต่อมาก็ขอให้ติดต่อเข้าไปที่เพจนะครับอย่างกรณีสนใจ M slash เข้าไปสอบถามราคาหรืออะไรยังไงเนี่ยถ้าคุณสนใจจริงๆคุณเข้ามาคุยราคาก็เข้าไปคุยใน inbox มันเข้าไปจัดสรรง่ายนะครับหรือจะส่งดวงมาหรือคิดที่จะเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรียน ดวงจีนฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งนะครับผมเปิดสอนวิชาเหล่านี้อยู่แล้ว ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้สอนขั้นสูงเลยเพราะในหลายวิชาที่ผมสอนเนี่ยถ้าพื้นฐานคุณไม่แน่นคุณก็ไม่สามารถเรียนขั้นสูงได้ มีคนที่สนใจที่เรียนขั้นสูงตัวนี้ก็ยัง ติดตามแล้วก็รอที่จะเรียนต่อแต่ฐานของคนเรียนเนี่ยมันจะต้องเยอะพอสมควรนะครับ ก็ในรายละเอียดก็เข้าไปที่เพจเข้าไปดูรายละเอียดที่เพจผมก็ปักหมุดไว้นะครับดูแล้วก็ส่งข้อมูลเข้าไปตามกติกาไม่ว่าคุณจะส่งดวงไปหรือคุณจะซื้อรถ ถ้าซื้อรถเสร็จแล้วถ้ามีคนซื้อแล้วผมก็จะถอดออกนะครับ รถผมสภาพดีเพราะผมไม่ได้ใช้อะไรผมไม่ได้แต่งซิ่งอะไรทั้งนั้นแต่งเท่าที่จำเป็นต้องใช้นะครับ มีล้มแปะนิดหน่อยเพราะว่า ในช่วงที่บางทีเสียสมาธิโทรศัพท์เข้าแล้วจอดรถเพื่อจะล้วงโทรศัพท์ออกมาคุยเนี่ย บางทีระหว่างปล่อยโทรศัพท์หล่นกับ รถมันไหลหลุดจากง่ามเท้าไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องปล่อยรถไหลลงไปดีกว่านะครับก็มีรอยที่สติกเกอร์อยู่นิดหน่อยนะครับ สนใจก็เข้ามาดูวิ่งไม่เกิน สองพันห้าร้อย โลนะครับ ราคาถูกกว่าที่คุณจะไปซื้อรถใหม่เยอะมากนะครับผมซื้อมาตอนนั้นก็เฉียดๆ เก้าหมื่น แล้วก็มาเข้าเรื่องนะครับ ผมจะพูดถึงสถานการณ์ย้อน ย้อนอดีตไปในปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ถ้าจำได้ในสามเกมสุดท้ายเนี่ยมันเกิดจุดเปลี่ยนที่ liverpool เนี่ย ไปแพ้เชลซีทั้งนั้นที่ liverpool เนี่ยต้องการทุกอย่างเนี่ยอยู่ในมือของตัวเองแท้ๆแล้วก็คือถ้าชนะรวดหรือ ในสามเกมเนี่ยมีเสมอหนึ่งเกมแล้วก็ชนะอีกสองเกม liverpool ได้เจ็ดแต้มก็เพียงพอที่จะเป็นแชมป์แล้ว แต่ปรากฏว่าเกมที่ไปแพ้เชลซีเนี่ยนะ ศูนย์ประตูต่อสองคาบ้านเกมนั้นเป็นจังหวะตัดสินที่ทำให้ liverpool เนี่ยพลาดแชมป์ ตอนนั้น liverpool เนี่ยก็นำมาตลอด ย้อนกลับมาในสถานการณ์เดียวกัน liverpool กับแมนซิตี้เนี่ยตอนนี้ ถ้า มอง คะแนนตามหลักทฤษฎีต้องบอกว่าคู่นี้ แมนซิตี้เนี่ยตอนนี้เหลื่อมๆอยู่ คือถ้าชนะรวดทุกเกม liverpool ก็หมดสิทธิ์ liverpool ก็เป็นรองแชมป์ที่ทำสร้างประวัติศาสตร์สถิติสูงที่สุด ใน premier league ในลีกสูงสุดทุกลีกเลยก็ว่าได้ เพราะถ้าถึงเก้าสิบเจ็ดแต้มแล้วไม่ได้แชมป์เนี่ยผมว่าไปอยู่ลีกไหนมันก็แชมป์ทั้งนั้นแหละเก้าสิบเจ็ดแต้มนะครับแมนซิตี้ก็จะมีเก้าสิบแปดแต้มก็คือเหนือกว่า liverpool หนึ่งแต้มนะครับ ถ้าสมมุติว่าทั้งคู่เนี่ยบังเอิญว่าแต้ม ไปเท่ากัน แมนซิตี้ก็ดีกว่าในลูกได้เสียแต่ ช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่ที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ย แมนซิตี้เนี่ยจะเจอ เกมที่ยากที่จะทำสกอร์เยอะๆแล้วก็แมนซิตี้ก็คงจะไม่บ้าทำสกอร์เยอะๆเพราะถ้าหวัง ไปจนกระทั่งถึงนัดชิง ยู ซี แอล เนี่ยจำเป็นที่จะต้องบริหารจัดการและ ไม่ใช่โหมเล่นเอาสนุกเอามัน ส่วนต่างหกประตูเนี่ยถ้า liverpool เนี่ยยิงทีมในระดับล่างเนี่ย บีบยิง ห้าประตูขึ้นห้าประตูขึ้นเนี่ยทุกเกมเนี่ยแป๊บเดียวก็ไล่ทันแล้ว สถานการณ์แบบนี้ผมเชื่อว่ามันอยู่ในสมองคล็อปผมคิดได้ผมเชื่อว่าคล็อปเขารับค่าจ้างมาเพื่อคิดด้วยเขาคิดได้ดีกว่าผมด้วย สถานการณ์ตอนนี้ ถ้าพูดกันว่าใครเป็นต่อก็ต้องบอกว่าแมนซิตี้เป็นต่อเพราะทุกอย่างอยู่ในมือแมนซิตี้ แต่โดยข้อเท็จจริง liverpool ก็เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ในปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ แล้ว liverpool ก็ไปพลาดด้วยความเขลาของโรเจอร์ผมด่าโรเจอร์เยอะมาก เพราะผมดูแล้วมึงจะไปเล่นเอามันทำเหี้ยอะไร โทษทีนะครับที่ใช้คำหยาบ บางทีแบบอารมณ์มันมามันก็ต้องใช้นะ ก็ เกมนั้นเนี่ย เล่นแบบ ไม่ชนะก็ไม่เป็นไรขอไม่พลาดไว้ก่อน เชลซีเองก็ไม่ได้เล่นมาเพื่อที่จะหวังที่จะลุยอะไรมากมายอยู่แล้วก็ขึ้นเกมตามจังหวะที่พอได้ ทำสารพัดทั้งถ่วงเวลาทั้งอะไรสารพัดแต่ liverpool นี่ไปพลาดเองเพราะย่ามใจนะครับแต่คล็อปเนี่ยเรียนรู้จากอดีตเห็นแล้วคล็อปถูกถามเรื่องลื่นเรื่องลื่นเนี่ยมันคำถามแบบนี้มันเยอะ คือไอ้คนถามเนี่ยมันไม่รู้จักคำว่าให้เกียรติคน คนคนหนึ่งเนี่ย ความผิดพลาดในครั้งนั้นเนี่ยถูกเอามาเป็นคำถามแบบขำๆเพื่อสร้างประเด็นขายข่าวเนี่ยผมก็โม้ไม่ไหวนะครับ มองสถานการณ์กลับกันแล้วตอนนี้ แมนซิตี้เนี่ย ถ้าในเกมที่เหลือชนะทุกเกมคุณเอาแชมป์ไป แต่ผมเชื่อว่าแมนซิตี้ไม่ชนะทุกเกม liverpool ถ้าชนะทุกเกม liverpool ก็จะพลิกแซงได้ นี่คือสถานการณ์ที่มันจะเกิด ย้อนกลับไปแต่มันเปลี่ยนตัวแสดงนะครับ แมนซิตี้เล่นบท liverpool ใน ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ liverpool เล่นบทแมนซิตี้ ในปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ก็คือไล่มาเรื่อย แล้วก็กดดันมาเรื่อยเราดูอาการก็เห็นผมนั่งดูทั้งสองคู่ผมก็เห็นว่า ผู้เล่นและก็กุนซือเนี่ยของทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยกดดันชัดเจน และต้องเจอคู่แข่งหินหินแบบสเปอร์โดยเฉพาะสเปอร์ที่ไม่มีเคนเนี่ยผมมองว่ามันน่ากลัวมันป้องกันยากมากกว่าสเปอร์ที่มีเคนซะอีก เพราะสเปอร์ที่มีเคนเนี่ยบอลส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไหลไปที่เคนนะครับมันจะมีเป้าว่าสุดท้ายเนี่ยคุณระวังเคนเหมือนกับ liverpool ที่ระวังอาซา แต่ตอนนี้ข้างหน้าเนี่ย มัน วิธีการเข้าทำเนี่ยมันต่างจากเดิมแล้ว ทั้งลูคัสมูล่าทั้งซนเนี่ย ทั้งสองตัวเนี่ยมันแสบพอกัน เร็วพอกันขยันพอกันจบสกอร์ดีพอกัน นี่คือความอันตรายของท็อตแนมสเปอร์ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่ท็อตแนมสเปอร์เนี่ยจะผ่าน แมนซิตี้ เข้ารอบไปไปเล่นรอบรองชนะเลิศใน ยู ซี แอล ก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้เพราะแมนซิตี้เนี่ย สถานการณ์ตอนนี้ ต้องเอาชนะสถานเดียว ถ้ายิงได้แค่ หนึ่งศูนย์ ก็ต่อเวลาแมนซิตี้ไม่ปรารถนาสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเสียสกอร์เมื่อไหร่ การเล่นกับสเปอร์ที่มีแนวรุกที่มันเคลื่อนที่ดีขนาดนี้วิธีเข้าทำที่ดีขนาดนี้เนี่ย เล่นแบบไม่เสียสกอร์เนี่ยมันกดดันมากนะครับเครียด ถ้าเอาชนะสองประตูต่อศูนย์โอเคคุณเข้ารอบไปหรือชนะมากกว่าสองสกอร์ตั้งแต่สองสกอร์ขึ้นไป คือ สามหนึ่ง สี่สอง ห้าสาม คุณจะยิงสเปอร์เยอะๆแบบนั้นได้ไหม ถ้ายิงแค่หนึ่งประตูต่อเวลาเป๊ป ไม่ต้องการสถานการณ์แบบนี้มากที่สุดเลยก็คือชนะแค่หนึ่งศูนย์แล้วไปต่อเวลา เพราะมันทำลายพลังงานมันทำลายสภาพร่างกายอย่างยิ่งเพราะจำนวนเกมเนี่ยมันแน่นมากนะครับ ใน พรีเมียร์ลีกถ้าเล่นต่อเวลาเมื่อไหร่ทั้งสเปอร์เองอาจจะไม่ยิ้มแต่พรีเมียร์ลีกเนี่ยอาจจะทำใจ อาจจะ เล่นแต่ว่าในสภาพที่มันหลอนและความมั่นใจมันเสียและถ้าตกรอบใน ยู ซี แอล เนี่ย ความมั่นใจของแมนซิตี้จะเสียทันที แต่มันจะเป็นข้อดีตรงแมนซิตี้เนี่ยจะเกมน้อยลงไปสองเกมนะครับในรอบรองชนะเลิศ สถานการณ์แบบนี้นะครับแมนซิตี้จะต้องเจอทั้งสเปอร์แล้วก็เจอแมนยูสเปอร์เนี่ยอาจจะเป็นบอลได้ใจก็ได้ กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ด้วยความมุ่งหวังที่ไม่ว่ายังไงก็ตามก็คือยื้อไม่เสียประตูก่อนแล้วใช้ความฉาบฉวยตอนนี้ความฉาบฉวยมันน่ากลัวกว่าสมัยมีเคนอยู่ นี่คือสถานการณ์ที่ มัน เหมือนกับย้อนอดีตมาเพียงแต่เปลี่ยนตัวละคร ตัวที่ออกนำใน สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ก็คือ liverpool ที่ไม่ต้องไปพึ่งใครเลยถ้าชนะรวดหรือเก็บได้เจ็ด จากเก้าคะแนน liverpool ก็เป็นแชมป์ ย้อนกลับมาในซีซั่น สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ตอนนี้ถ้าแมนซิตี้ไม่พลาดเลยชนะทุกเกมก็เป็นแชมป์ไม่ว่า liverpool จะทำได้ดีแค่ไหนก็ตามสูงสุดก็คือเก้าสิบเจ็ดแต้มแมนซิตี้จะมีเก้าสิบแปดแต้มลูกได้เสียหกลูกกับเกมที่คู่ต่อสู้จะเจอ กับแมนซิตี้จะเจอ liverpool เจอเกมที่สามารถทำสกอร์แบบเยอะๆได้ ถ้าคล็อปจะให้ผู้เล่นเนี่ยโหมเข้าไปทำประตูทำไมจะทำไม่ได้ เราต้องคิดก่อนเพราะตอนนี้ Option ใหม่ในการคุกคามเนี่ยตอนนี้คุณจะเข้ามาซ้อนสองซ้อนสามกับซาร่าไม่ได้แล้ว ตั้งแต่เฮนโดไปเล่น box to box โดยเฉพาะไปเล่นใกล้กับซาร่าเนี่ยทำให้ซาร่าเนี่ยมี option มีทางเลือกที่เล่น โดยที่ไม่จำเป็นต้องฝืนเล่นเอง มีตัวเลือกที่จะฝากบอลให้ และเทรนต์ยังพร้อมที่เติมไปเล่นในลักษณะ combo เป็นสาม สามตัว คุณไม่กล้าเทผู้เล่นมามากกว่าสามตัวอยู่แล้วที่จะมา มาตามซาร่าคนเดียว มาสองคน การเคลื่อนที่ของเฮนโดคุณไม่ใส่ใจได้ไหมเขาไม่ได้อีก สถานการณ์ตอนนี้ผมมองว่าโอกาสย้อนกลับไปเหมือนปี สองพันสิบสาม-สองพันสิบสี่ เนี่ย สูงมากนะครับ และถ้ามันเป็นไปแบบนั้น liverpool ก็จะไปเป็นแชมป์ ม้าที่นำออกมาตลอด แล้วก็ถูกแซงไปช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็กลับมานำแล้วในที่สุดก็จะมาสะดุดในเกมท้ายๆเหมือนที่ liverpool สะดุดในปี สองพันสิบสาม-สองพันสิบสี่ นะครับ liverpool ไปแพ้เชลซี แล้วก็ไอ้ที่ไปเสมอพาเลซเนี่ย ก็เพราะ มันดันไปพลาดเกมกับเชลซีไง ยิงพาเลซไปแล้วสามประตูต่อศูนย์นะครับมาโดนไล่ตีเสมอ สามสาม เพราะความ เขลาของโรเจอร์นะครับผมเชื่อว่าโรเจอร์มันก็ต้องคิดอย่างนี้ คงจะตบกระบาลตัวเองอยู่เหมือนกันเกมสุดท้ายไปชนะนิวคาสเซิลสองประตูต่อศูนย์ก็ไม่ได้ช่วยอะไร แต่ ซีซั่นนี้ liverpool แค่ทำหน้าที่ของตัวเองไม่ต้องสนใจว่าคู่ต่อสู้จะเป็นยังไงเพราะตอนนี้แรงกดดันไปอยู่ที่ทาง แมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่า เพราะ ทั้ง แมนยูแล้วก็สเปอร์เนี่ยยังคาดหวังอย่างยิ่ง ว่า จะ ติด top four แล้วก็มีโอกาสสูงด้วย แต่สำคัญก็คือเกมที่เจอกับซิตี้เนี่ยต้องเก็บได้อย่างน้อยหนึ่งคะแนนทั้งคู่ถึงจะมีโอกาส การันตี top four นี่แหละครับ นี่คือทีเด็ดที่จะเกิดขึ้นช่วงปลายซีซั่นเป็นอะไรที่สนุกมากครับสวัสดีครับ